ครับก็วันนี้ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสไปแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไปเยี่ยมชม Pokemon Lab Thailand นะครับ เพิ่งเปิดได้มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ภายในนั้นเนี่ยโอ้โหมีการ์ดให้เลือกซื้อมากมายนะครับ มีโต๊ะให้เล่น มีอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการ์ดโปเกมอนนะครับ และที่สำคัญมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาถึงวันที่ 31 มีนานะครับ ถ้าเราซื้อการ์ดอะไรก็ได้เนี่ย1ซองนะครับ เขาก็จะแถมการ์ดมี 3 อย่างนะครับ มี Fusion Art มี Perfect ละฟ้า แล้วก็มี Starbird แถมด้วยนะครับ 1 ซองต่อ 1 ซองไปเลย ผมก็คิดว่าตามสไตล์คนงบน้อยนะครับ เลือกให้คุ้มค่าที่สุด ก็คือซื้อ 10 ซองแถม 10 ซองเลยนะครับ เพราะว่าเขากำหนดให้ 1 วันเนี่ย เราสามารถซื้อได้แค่ 10 ซองนะครับ หมายถึงว่าแถมได้มากสุดแค่ 10 ซองนะครับ ผมก็เลยเลือกซื้อที่จะซื้อ Violet 5 ซอง แล้วก็ Scarlet อีก 5 ซองนะครับ รวมเป็น 10 ซอง แล้วก็ได้การ์ดของแถมอีก 10 ซองนะครับ เป็น Fusion Art เขาเลือกให้เลยนะครับ 4 ซอง Perfect ละฟ้า 2 ซอง Starbird อีก 4 ซองนะครับ วันนี้จอมเกลือ Ep.2 ก็จะขอทำการแกะซองนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าเราเป็นจอมเกลือจริงหรือไม่นะครับ โอ้โห เรามาเริ่มซองสการ์เล็ตก่อนเลยนะครับ อ๋อ โทษที ไวโอเลตก่อนเลยนะครับ ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือแกะมาแล้วซองหนึ่ง เปิดเลย พาหมด โอชิกาลิสึ โอราทิฟ ฟาเจส มิโมซา โอ้ย ทำไมไม่ออก SAR เนาะ หมดแล้ว จบซอง ต่อไป สกาเลต กูตง วาลุวิว ฮากิกิชิริ แซงกุส เคลสพัตตาพัลลา จบ ฉายาจอมเกลือ ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะครับ จอมเกลือของจริงนะครับ เมื่อกี้เห็นสะท้อนแสงแวบๆ ฟา เบเบ โอชิกาลุสึ โอลาทิฟ สะท้อนแสง ไม่เท่าไหร่นะครับ คิฟฟี่ สกาเลตอีก กูเล็กกรู เมกุโลโก ไคเดน โบตัน วาลูเวียล จบกัน มี R ออกมาแค่ใบเดียวนะฮะ พามอด อิคิริโกะ แคปไซจิ R แก้ว โคโน โยซารุ และก็สตินเดอร์ RR ก็ยังไม่ออกนะครับ RR นี่ยังไม่มาเลยนะฮะ โอ้โห จอมเกลือของแท้ ต่อไปมาลุ้นกันเลย อันนี้หนาหนา น่าจะได้นะ คอเรีย อาซานัน อูมิดิกดา อูมิทริโอ โอ้โห สมุดบันทึกเพื่อน จบกันเลยครับ เกลือมากครับ เกลือจริงๆ ของแท้เลย <coughs> คาเงะโบสึ เดวิล แคปไซจิ อามาอีกแล้ว งานวิจัยศาสตราจารย์ แล้วก็ที่เหลือ โอโตชิโดริ สการ์เล็ต <coughs> 8 ซองฮะ R R R 3 R ไม่ออกเลย สุดยอด ลาอะไรอ่านอะไรเนาะลารถ มุคูเบิร์ต มินิฟ โฟเซล เซงกูด เซงกูดมาแก้ว โอ้โหครับ ฟาเอเต บอสเตอร์ โนโนคุราเกะ อิคาเนซุมิ ไฮเปอร์บอล หาไม่ออกเลยครับ ซาโบเนีย ริโอรุ คาโบ บัสเซล บีสคอร์ด เกลือสุดๆครับ 10 ซอง ไม่มีอะไรเลยครับ มีการ์ด ไม่มีฟอยล์ มีฟอยล์ 2-3 อันครับ โอ้โห สุดเกลือจริงๆครับ จอมเกลือของแท้ น้องๆหนูๆยาวเป็นเรื่องยางนะครับ อันนี้ต่อไปซองแถมอ่ะ Starburst ก่อน สุดยอด โคลิง โนสพาส โปวาลุน ทันแบร์ มุคูฮอก Starburst ก่อนเลยนะ แกะยาวๆเลย รูเบอร์ เอ๊ะ มีสะท้อนแสงนิดนึง มิคารุเกะ จิลักจิโน กา เบียส ลาพัส สุดเกลือ จิรามี เบตเบเตอร์ กิเกีย อาครับ อะไรเอ่ย โดไดโทส ดับเบิลโบ เอ็นจี โยมาวาลุ โพจมะ นาเคคิ อาอะไร ลูคาลิโอ เข็มขัดแห่งความแน่วแน่ นี่ จบไปแล้ว กับ Starburst รักษาความเกลือ ให้ถึงที่สุดครับผม RR ยังไม่ออก RRR ก็ไม่ออก AR ก็ไม่ออก SR ก็ไม่ออก สุดยอดมากเลย มุชานา ปาลูลุ โฮรุโด วินดี้ กาลาซานิกอน จบ Fusion Art มา 2-2 เป็นไงบ้าง บลู คาเตอร์ปรี โคโคกาละ โนเมลกอน นักเต้น Fusion Art ซองที่ 3 เพื่อนๆคิดดู RR ยังไม่ออก RRR ยังไม่ออก นี่กี่ซองแล้วเนี่ย วัน ใจ ลูจู รา วานิโนโก คาเกสึ วิริชิออน สุดท้ายแล้ว ทันเซล กาดี เอเนโค โรโร เมลเมทัน ฮันเทล เพอร์เฟกละฟ้า กูเล็กกรู กาลาเนียส จีเฮด พัมจิน แอปโซ เพอร์เฟกละฟ้า 10 20 ซองนะครับ ไม่มี RR ไม่มี RRR ไม่มีอะไรเลยครับ สุดยอดมาก สุดเกลือสุดๆ เครฟฟรี ฮิยาปุ ยาลุคิโมโนะ มีแต่อาครับ ดิอันก้า จีจิรอน จบ กัน อันนี้ต้องมีแน่นอนครับ V Max V Star ซองนี้มันต้องมีครับ แต่มันจะได้ดีหรือไม่ดี มันก็ คิดว่าเกลือเหมือนเดิมครับ ซองสุดท้าย Fox ไล รีจิสติล พัมจิน มิคารุเกะ ไฮเปอร์บอล ทางหิมะสู่ยอดเขา ฮึบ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 โอ้โห พระเจ้า RR กาลาไฟเออร์เป็นวีด้วย โอ้โห สุดตริง ลูคาริโอ มิว โกรส จบกันบอแบ รายการเรายังรักษา ความเป็นจอมเกลือได้ถึงที่สุดนะครับ อันนี้ของจริงเลยครับ RR ไม่ออก ออกแค่ไอซองที่มันต้องออกแหละ V Star จักรวาล V Star อย่างเดียวเลย โอ้โห 20 ซอง น้องๆหนูๆอย่าเลียนแบบนะครับ โอ้โห อันนี้ สุดๆของความเกลือ มีแค่ RR เดียวอ่ะ 20 ซอง นอกนั้นเป็นมันก็ใช้งานนะครับ การใช้งาน แต่ว่าเราก็อยากได้ SAR บ้างอะเนาะ โอ้โหให้สุดๆ เนี่ย มีประมาณเนี้ย มี R อย่างเดียวอะ สุดยอดเลยอะ โอเค ก็จบกันไปแล้วครับกับจอมเกลือ EP 2 โอ้โห อันนี้เกลือของแท้เลยครับ เกลือสุดๆ ขอลาไปด้วยกองเกลือทั้งหลายนะครับผม สวัสดีครับ